นายจะไปจากเมลดาตอนนี้เนี่ยนะ เดือนหน้ามีเทศกาลเบียร์อยู่ฉลองด้วยกันก่อนสิ
ช่างกลผู้หนึ่งถามไบรอน ชายหนุ่มที่ช่วงนี้มาใช้บริการปรับแต่งแขนกลกับเขาอยู่บ่อยๆ ในใจก็นึกเสียดายแทน ถ้าหากเขาจะไม่ได้อยู่ร่วมเทศกาลที่ครึกครื้นที่สุดของเมลดา ไว้มาใหม่คราวหลังก็ได้ ขอบใจมากนะ ที่ทำให้แขนกลนี้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะ ฟรีแลนซ์อย่างฉันก็เดินทางไปเรื่อยนั่นแหละ ไบรอนเป็นเพียงแค่นามแฝง ไม่มีใครรู้ชื่อจริงของเขา แขนกลด้านขวาคือเอกลักษณ์อันโดดเด่น นอกจากนั้นยังเป็นอาวุธคู่กายของเขาอีกด้วย ในเมลดาเขาได้พบเพื่อนมากมาย รวมถึงช่างเครื่องกลหลายๆ คนที่พร้อมจะช่วยเหลือ และซ่อมแซมแขนกลให้ มิตรภาพจากผู้คนเหล่านี้ทำให้ไบรอนรับรู้ถึงความอบอุ่น เฉกเช่นโลหะเย็นเยือกที่ถูกหลอมใหม่จนร้อน เป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่เขาจะไม่มีวันลืม แต่ในฐานะทหารรับจ้างอิสระที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น เขาจึงคิดว่าในอนาคตยังมีเป้าหมายสำคัญอีกมากมายกำลังรออยู่ ทำให้เขาไม่สามารถอยู่ที่เดิมได้นานๆ ชายหนุ่มจึงตัดสินใจที่จะไปฝึกฝนตัวเองในสถานที่ใหม่ๆ และท้าทายขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละคือตัวตนของเขา หลังออกจากเมลดา เขาได้เดินทางมายังบอร์ดรีน เมืองท่าติดกับชายฝั่งทะเลของสหพันธรัฐอิสระ ด้วยสภาพแวดล้อมอันวุ่นวาย ทำให้เมืองนี้เป็นหนึ่งในเมืองอาชญากรรม บอร์ดรีนจึงเหมาะมากที่จะให้ไบรอนผู้รักในความยุติธรรม ได้ทดสอบฝีมือของตนเอง ขณะที่ชายหนุ่มกำลังทำลายฐานที่ตั้งของการค้าผิดกฎหมายบนชายหาดแห่งหนึ่ง แผนการของเขาก็ได้ถูกขัดขวางโดยเด็กผู้หญิงที่ใช้ตุ๊กตาเป็นอาวุธ หลังจากปรับความเข้าใจทำให้รู้ว่าเธอเองก็เป็นหนึ่งในทหารรับจ้างเหมือนกัน เด็กผู้หญิงเรียกตัวเองว่าบอนนี่ เธอเดินทางมาจากรอสเซนเบิร์กพร้อมกับเพื่อนๆ ทั้งสองได้ทำความรู้จักและทำภารกิจร่วมกันที่นี่เป็นระยะเวลาหนึ่ง ก่อนที่จะบอกลา บอนนี่ได้ให้นามบัตรกับเขาเอาไว้ และบอกว่าถ้าไบรอนสนใจจะเข้าร่วมสมาคมทหารรับจ้าง ก็ยินดีต้อนรับเขาเสมอ